นะคะ2531 500ถึง1,000นี่ค่ะ2541ต่อจาก2531นะคะเหรียญนี้นะคะเหรียญ UNC ที่ไม่ผ่านการใช้งานนะคะหายากกว่าเหรียญ ปี31อีกนะคะเพราะว่า41เขาเป็นเหรียญหมุนเวียนปุ๊บ นี่เลยพศนี้เลยที่ต้องการหลายๆคนก็นะคะเชื่อว่าหลายคนยังสงสัยว่ามีจริงไหมทำไมเขาไม่เจอเลยนะคะเห็นไหมคะเหรียญนี้ก็ผ่านใช้มาเยอะมากนะคะสึกแล้วเห็นไหมคะสึกค่อนข้างสึกเลยแหละ ค่ะ เปิดกล่องเสร็จเรียบร้อยมาดูโอ้โหมีเหรียญอยู่แค่นี้ค่ะทุกคนมีเหรียญอยู่แค่นี้อันนี้ก็เป็นกระดาษห่อเปล่าๆนะเป็นกระดาษเปล่าค่ะอันนี้ไม่มีอะไรนะคะมีเหรียญอยู่แค่นี้ค่ะมาดูว่าเหรียญแค่นี้เขาส่งอะไรมาเหรียญสตังทอนด้วยนะคะเหรียญหมุนเวียนนะคะเหรียญหมุนเวียนสตังทอนนะคะเนี่ยค่ะที่บอกให้ดูพศอย่างเดียวนะคะของป้านาถไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะดูเพียงพศอย่างเดียวจริงๆค่ะเหรียญสตังทอนเหรียญหมุนเวียนนะคะดูเพียงพศ มาดูกันค่ะว่า FC ส่งพศอะไรมาเดี๋ยวดูกันอ่ะเก็บค่ะใบเมื่อกี้เป็นใบ เบอร์บัญชีธนาคารนะคะขอสงวนก่อนนะเดี๋ยวไม่เป็นที่เปิดเผยเนาะของส่วนบุคคลเนาะของสงวนแหละนะคะไม่ควรที่จะออกสู่สาธารณะ อ่ะหยิบมาเหรียญแรกมาดูกันว่าพศอะไร NNN จาก ชลบุรีจากพานทองจากคุณกมลนะคะอันนี้หยิบออกมาเนี่ยค่ะเหรียญนี้ปกติเลยคือเป็นเหรียญสตังทอนนะคะเหรียญสตังทอนเหรียญหมุนเวียนปกติ เหรียญหมุนเวียนปกติสตังทอนด้านหน้านะคะกลับมาดูด้านหลัง NNN ปุ๊บ นี่เลยพศนี้เลยที่ต้องการหลายๆคนก็นะคะเชื่อว่าหลายคนยังสงสัยว่ามีจริงไหมทำไมเขาไม่เจอเลยนะคะเห็นไหมคะเหรียญนี้ก็ผ่านใช้มาเยอะมากนะคะสึกแล้วเห็นไหมคะสึกค่อนข้างสึกเลยแหละ เหรียญนี้ป้านาถให้500 บาทค่ะเหรียญ10 บาทสตางค์ทอนนะคะมีมูลค่าถึง500 บาทค่ะทุกคนนะคะดูนะคะหยิบสตางค์ทอนมารับสตางค์ทอนมาท่านเป็นแม่ค้าพ่อค้าท่านจะทอนลูกค้าดูสตางค์ทอนก่อนนะคะเพราะว่าหลายคนที่นำเหรียญนี้มาขายป้านาถค่ะเขาบอกเลยว่าเขาได้มาจากระบบสตางค์ทอนได้มาจากที่พ่อค้าแม่ค้าทอนให้จริงๆค่ะหลายคนเลยส่วนมากเลยที่นำมาขายป้านาถนะคะเขาก็จะบอกว่าได้จากตังทอนบางคนก็ได้มาจากตู้เครื่องซักผ้า มีจริงเป็นจริงตาอยู่ในระบบจริงค่ะ เหรียญ10 บาทพศ2531สตังค์ทอนเหรียญนี้เขาผลิตน้อยค่ะ2531เป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับจะเรียกว่าอันดับหนึ่งก็ว่าได้เลยนะคะพอรองจาก33พอ33เข้าเป็นผลิตออกมาเพียง100เหรียญเท่านั้นออกมาเป็นตัวอย่างแล้วเหลือที่อยู่ในระบบอะไม่ถึง100เหรียญเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่ามี33ป้านาก็จึงบอกว่า คือเป็นไปได้ยากอะอาจจะเป็นไปได้แต่ยากนะคะ หนึ่งก็หรูแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ แค่ได้31มาเหรียญนึงเนี่ยก็ถือว่าหรูสุดยอดแล้ว <laughs> มีมาเหรียญเดียวนะคะ เห็นมีเหรียญหลายเหรียญไม่ได้มี31นะคะ31เหรียญเดียวเนี่ยโชว์นานๆหน่อย นะคะ เหรียญ10 บาทพศ2531รับซื้อเหรียญละ ถ้าผ่านใช้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ได้500 บาท ถ้าไม่ผ่านใช้นะคะ สวยๆวิ้งๆเลยที่อยู่ในตลับเดิมนะคะ ก็ได้1,000 บาท แล้วถ้าอยู่ในแผงนะคะ แผงเขียวแผงของกรมออกมานะคะ10 บาท31อยู่ในแผงเขียวแผงฟ้าค่ะ 1,200 บาทค่ะ รับซื้อเหรียญ10 บาทสตังค์ทอนค่ะ ดูเพียงพศเท่านั้นส่งขายป้านาถได้ค่ะ10 บาท2553รับซื้อเหรียญละ15 บาท10 บาทสตังค์ทอนค่ะ รับตังค์ทอนมาดูเพียงพศเท่านั้น2534ส่งขายป้านาถได้ค่ะ รับซื้อเหรียญละ20 บาทส่งมา100 เหรียญรับไปเลย 2,000 บาทจ้า สตังค์ทอนพศ2542ส่งขายได้ค่ะ รับซื้อเหรียญละ20 บาท ถ้าท่านใช้ไปท่านก็จะใช้ได้10 บาทใช่ไหมคะ ส่งมาขายป้านาถค่ะ ได้20 บาทค่ะ10 เหรียญก็ได้200 บาท ขอบคุณ FC ที่ไว้วางใจส่งเหรียญสตังค์ทอนมาขายค่ะเนี่ยค่ะสตังค์ทอนจริงๆเลยนะคะ เป็นเหรียญผ่านใช้หมุนเวียนสตังค์ทอนใช้ในชีวิตปกติประจำวันเนี่ยค่ะ เพิ่มมูลค่าด้วยการส่งมาให้ป้านาถนะคะ จากมูลค่าปกติ100 บาทส่งมาขายป้านาถนะคะ ได้200 บาทค่ะ รับซื้อเหรียญ10 บาทสตังค์ทอนค่ะเนี่ยค่ะ มีสตังค์ทอนมา5 เหรียญ5 เหรียญเท่านั้น5 เหรียญเท่านั้นจริงๆค่ะ5 เหรียญเท่านั้นขายได้นะคะ610 บาทมาดูกันว่าค่าว่ามีอะไรบ้าง5 เหรียญทำไมถึงได้650โอเคเลยนะคะ มาดูพศกันว่ามีพศอะไรอ๋อนี่ค่ะเหรียญนี้นะคะพศ2531ค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ500ถึง 1,000 บาทค่ะ มีต้องการขายส่งมาได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ส่งแค่นี้ก็ส่งมาได้ค่ะ10 บาท2531รับซื้อ500ถึง 1,000 บาท10 บาท42รับซื้อเหรียญละ20 บาท10 บาท41รับซื้อเหรียญละ60 บาท4 บาท10 บาท2553รับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจส่งมาค่ะ ส่งมาได้อีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมดูพศนะคะ สตางค์ทอนค่ะ ดูเพียงพศค่ะ ส่งขายป้านาถได้ค่ะ อันนี้นะคะพศตามที่ป้านาถรับซื้อค่ะ ส่งมาเพียง50 บาทค่ะ ส่งมา50 บาทค่ะ สตางค์ทอนนะคะ ขายได้ทั้งสิ้นค่ะป้านาถโอนไปค่ะ610 บาทค่ะ ส่งมา50 บาทขายได้610 บาท